สวัสดีและทักทายทุกคนค่ะ โรซาพาเข้าครัว วันนี้เราจะมาทำข้าวของอิตาลีที่มีชื่อว่า Riso Tartare ก็คือข้าวที่ทำกับหมูบดนะคะ แปลง่ายๆก็คือข้าวต้มนั่นเอง เราจะใช้หอมกับกระเทียมในการทำ แล้วเราก็จะใช้ข้าวของอิตาลี เม็ดข้าวของอิตาลีก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ที่ขาดไม่ได้ที่เขาเรียกว่าตัตตาซาล มันก็คือเนื้อหมูบดค่ะ เนื้อหมูบดอันนี้เขาจะทำเครื่องใส่เรียบร้อย ก็จะมีกระเทียม พริกไทย แล้วก็มีเกลือนิดหน่อย นี่แหละค่ะ ตอนนี้เราก็จะเริ่มทำแล้วนะคะ เราจะทำ Risotto Tartare แล้วก็ใส่นี่เลยค่ะ ผักที่เราปลูกในสวนของเราที่ชื่อว่า radicchio rosso ที่เราเคยให้ดูตอนแรกเขาเป็นสีเขียว พอแก่มาเขาก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกับข้าวกันจ้ะเราก็เตรียม
Posso cominciare?
น้ำมันสิโกมินชะแต่ว่าโรซ่าไม่ได้ทำนะคะ เราจะให้เจ้าของสูตรอาหารเป็นคนทำ เราก็จะเริ่มใส่หมูเข้าไปรวน ระหว่างที่รวนเนื้อเราก็จะต้มน้ำน้ำซุป แต่เป็นน้ำซุปผัก เขาเรียกว่า vegetariana เนาะ น้ำซุปผักไว้ใส่ในข้าวของเรานะคะ ตอนนี้เราก็จะใส่หอมลงไปรวนด้วยกันนะคะ หอมกับกระเทียม แล้วเราก็จะทำให้เขาสุกก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็จะใส่ข้าวลงไป แล้วเราก็จะเติมน้ำซุปลงไปนะคะ ระหว่างรอข้าวสุกตอนนี้เราก็หั่นผักเตรียมรอไว้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ผักนะคะ ถ้าเราใส่ผักลงไปข้าวสีขาวๆของเราก็จะเป็นสีแดงเหมือนสีผักอันนี้เลยค่ะ ตอนนี้ฝรั่งของเราก็เติมน้ำซุปลงไปนะคะ มาทานด้วยกันค่ะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับข้าวของเราวันนี้ หน้าตาน่ารับประทานไหมคะ ทุกคนเห็นไหมคะว่าข้าวของเราก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ จะไม่ขาวนะคะ ก็จะเป็นสีแดงตามผักเลยนะคะ